ดูดวงราศีและลัคนาราศีตุลนะครับในเดือนกรกฎาคม 2568 นะครับ ราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้เพราะว่า ดาวประจำตัวเนี่ยก็ยกย้ายนะครับยกย้ายจากการเล็งดวงชะตาเนาะการเล็งดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์เล็งลัคนาเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทเขาเรียกว่า ดวงแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็การปรับเปลี่ยนนะฮะ คราวนี้เนี่ยเล็งดวงชะตาปุ๊บเป็นปะเกษตรเนาะพอต้นเดือนกรกฎาปุ๊บเนี่ยเขาย้ายออกจากการเล็งดวงชะตา นะครับถามว่าดีขึ้นไหมเนี่ยมันก็ความอึดอัดแบบเดิมมันก็ หมดไปนะครับ มันอาจจะเกิดในเรื่องของ แรงกดดันแบบใหม่แล้วกันใช้คำนี้นะครับเพราะว่าในการที่ดาวประจำตัวเขายกย้ายออกไปเนี่ย เขาออกไปสู่ภพเรือนที่เป็นภพเรือนที่ มีปัญหาอยู่นะครับก็คือภพเรือนมรณะใช่ไหม ตนุมรณะหมายถึงอะไรตนุมรณะเนี่ยแปลได้หลายความหมายนะครับความหมายแรกถ้าตนุมรณะเนี่ยจะแปลได้ว่า ตัวราศีตุลเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังการบาดเจ็บนะครับหรือว่าการเจ็บป่วยต่างๆนะฮะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุก็ตามนะครับนะตนุมรณะยังหมายถึงการเดินทางด้วย วันนั้น คนราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ยอาจจะมีการเดินทางเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเดินทางเพื่อทำงานหรือการเดินทางเพื่อไปเที่ยวพักผ่อนนะครับมีโอกาสจะเกิดขึ้นนะทั้งคู่นะฮะเพราะว่าตนุมรณะดาวประจำตัวนะสถิตอยู่ในภพการเดินทางบางคนเนี่ยแพลนไปต่างประเทศก็อาจจะได้ไปในเดือนนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่ว่าสถานการณ์ที่แบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยคือตัดสินใจรวดเร็วนะครับถ้าเกิด <coughs> ถ้าเป็นการไปเที่ยวแบบทัวร์นะก็เหมือนทัวร์ไฟไหม้อะ <laughs> ทัวร์ไฟไหม้คือรวดเร็วนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยตัดสินใจรวดเร็วแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยเดินเร็วนะ ดาวเดินเร็วนะครับตรงไหนบอกว่าดาวเดินเร็วเพราะว่า เดือนนี้เดือนกรกฎาคมเนี่ยดาวศุกร์ยกย้าย2รอบนะครับรอบแรกก็คือวันที่2กรกฎาคมนะครับรอบที่2เนี่ยอยู่ที่วันที่27กรกฎาคมนะครับ คือเป็นการยกย้ายเนี่ย2รอบนะรวดเร็วมากๆนะครับแต่สำหรับราศีตุลบอกเลยว่าในการยกย้ายปุ๊บนะฮะช่วงวันที่2เนี่ยไปอยู่ในภพมรณะอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะมีภาวะอึดอัดนะหรือว่า เบื่อเซ็งเครียด <laughs> อะไรก็ตามแต่นะที่ตัวเองเป็นนะครับหรือจะเป็นเรื่องของอาการ เจ็บป่วยไม่สบายหรือการเดินทางเนี่ยจะเกิดขึ้น นะครับหลังจากนั้นเนี่ยปลายเดือนนะครับปลายเดือนคือวันที่27นะครับ 27 กรกฎาคมเนี่ยนะราศีก็ยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับนะมิถุนหรือเมถุนเนี่ยนะครับ เป็นสุภะในดวงชะตาหมายถึงว่าเกิดความก้าวหน้าขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมองได้อีกนัยยะหนึ่งคือถ้าเกิดคุณมีการเดินทางไกลไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะครับ นั่นอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกว่าคุณกำลังจะก้าวหน้าคุณอาจจะต้องลำบากก่อนนะในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเจอปัญหาก่อน ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือบางคนนะใช้คำว่าบางคนนะบางท่าน อาจจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงานนะครับ คือตนุมรณะเนี่ยแปลว่าตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับการที่ต้องยุติบทบาทอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็อาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ แต่หลังจากนั้นเนี่ยปลายเดือนเนี่ยดาวเข้าสู่ภพสุภะแปลว่าความก้าวหน้าสุภะแปลว่าต่างประเทศสุภะแปลว่าการเลื่อนขั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะช่วงต้นเดือนกลางเดือนอาจจะเป็นแบบฝนกระหน่ำ <laughs> แต่ปลายเดือนเนี่ยเริ่มจะเห็นเขาเรียกว่า แสงสีรุ้งนะที่หลังจากฝนตกนะก็ฟ้าก็สดใส นะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ คราวนี้เรื่องของการงานการเงินอาจจะดูแล้วเนี่ยดูที่ดาวประจำตัวได้เลยนะครับดูภาพรวมเนี่ย แต่โดยลักษณะงานนะครับลักษณะงานราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่า อาจจะต้องมีการ สัมภาษณ์นะครับมีการทำธุรกรรมอะไรบางอย่างหรือว่างานเอกสารนะครับพูดคุยติดต่อประสานงานครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยลอยอยู่ในตำแหน่งการงานนะครับก็จะต้องมีการบางคนไปสมัครงานก็ต้องมีการสัมภาษณ์มีการพูดคุยอยู่แล้ว หรือไม่ก็ถ้าเกิดคนทำงานเนาะก็จะมีงานเอกสารเยอะมากๆหรือต้องพบปะนะพูดคุยกับคนเนี่ยนะมากเลยนะครับแล้วพุธเนี่ยอยู่กับเกตนะเกตเนี่ยแปลว่าต่างประเทศนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศช่วงนี้อาจจะมีการคอนแทคกันนะครับติดต่อประสานงานกันค่อนข้างมากเลยนะครับซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวดาวพุธเนี่ย วันที่19กรกฎาคมเขาก็จะย้ายเข้าสู่ภพสุภะก็แปลว่าความก้าวหน้าแล้วพุธเป็นเกษตราธิบดีมันก็บ่งบอกได้ชัดว่าสำหรับงานของคนที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือคนทำธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์นะครับทำธุรกิจนะครับหรือว่างานรูทีนนะครับ งานประจำปกติเนี่ยนะล้วนแล้วแต่ได้ผลดีถ้างานของคุณเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษานะครับล้วนแล้วแต่ได้ผลดีทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมรวมไปถึงคนที่ทำงานด้านออนไลน์นะฮะ ออนไลน์โซเชียลมีเดีย อันนี้ก็ได้ผลดีเหมือนกันนะเพราะว่า เกตเนี่ยดาวเกตเนี่ยแปลว่านวัตกรรมนะแปลว่าออนไลน์ ดาวพุธเนี่ยแปลว่าการสื่อสารหรือสื่อนั่นเองนะครับคนที่ทำเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ต่างๆค่อนข้างจะได้เปรียบนะดีมากๆนะครับการเงินนะครับขยับปรับตัวดีขึ้น ดีขึ้นกว่าช่วง พฤษภามิถุนาแน่นอนนะครับกรกฎาเป็นช่วงที่ดาวปรับตัวดีขึ้นแต่ก็ยังมีรายจ่ายบางรายการที่เป็นรายจ่ายแบบที่เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นแล้วแบบ 100% นะมันพอมีบางอย่างที่คุณต้องจ่ายเหมือนกันนะครับแบบปุ๊บปั๊บด้วยบางทีอาจจะมีข้าวของเสียหายนะครับเรื่องของรถยนต์อาจจะต้อง maintenance ซ่อมบำรุงนะครับหรือว่าของบางอย่างที่จะต้องแบบ ชำรุดอะไรอย่างเงี้ยต้องไปซ่อมแซมต้องไปซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับแต่โดย รวมแล้วนะครับในเรื่องของขาเข้านะ <laughs> ขาเข้าเนี่ยรายรับเนี่ยถือว่ายังดีอยู่นะครับ เรื่องของความรักเช่นเดียวกันความรักเช่นเดียวกันความรักเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า พริกหวานน้ำผึ้งขม <laughs> จะเป็นอย่างนี้คือมันมีทั้ง รักกันโรแมนติกหวานชื่นแต่ก็เคล้าไปด้วยเรื่องของ การแบบว่าพ่อแง่แม่งอนนะครับหรือการ ไม่เข้าใจกันในบางเรื่องอาจจะมีทะเลาะกระทบกระทั่งนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถที่จะเกื้อกูลกันได้นะในบางอารมณ์ก็ยังดีกันนะครับใครนึกไม่ออกก็นึกถึง วลีเด็ดของ คุณพิสาร <laughs> นะครับก็คือตบจูบ <laughs> อย่างนั้นเลยนะเป็นแนวตบจูบเลยเรื่องความรักนะครับนะคราวนี้เนี่ย สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็จะเป็นทรงๆนี้นะครับความรักอาจจะแบบตบจูบตบจูบนะ สำหรับคนโสดเนี่ยมันมีเกณฑ์เจอคนถูกใจแต่ว่าคนที่ถูกใจเนี่ยคราวนี้อาจจะ ยังไม่ใช่คนที่ใช่อ่ะนะครับคือถูกใจณขณะนี้แต่พอในระยะยาวอาจจะเฮ้ยยังต้องดูไปก่อนยังมีอะไรบางอย่างที่ยังขัดแย้งกันยังมีในบางทัศนคติที่ยังคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง มองไป คนละทิศคนละทางนะครับเพราะฉะนั้นคนที่โสดอยู่นะกำลังศึกษาดูใจรักใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้อง ดูไปก่อนนะดูไปก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย มันก็จะมีเรื่องราวของ การที่เฮ้ยตัดสินใจพลาด ใจเร็วใจเร็วโดดได้นะครับพอเร็วไปแล้วก็อาจจะ ผิดพลาดได้นะครับสิ่งที่จะเตือนนะครับก็คือเรื่องของความรักเนี่ย ราศีตุลระมัดระวัง ไปข้องเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับระมัดระวังคนที่มีเจ้าของแล้วหรือ ในกรณีที่ตัวคุณนะครับเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ระมัดระวังไปเผลอไผลเผลอใจนะครับที่จะไปนิยมชมชอบนะครับคนใหม่ๆนะครับตรงนี้ก็ขอให้อยู่ในขอบเขตนะเป็นความพอดีแล้วกันนะครับ <laughs> อยู่ในขอบเขตก็เป็นกัลยาณมิตรกันที่ดีอะไรแบบนี้ดีกว่าอย่าให้เกินเลยนะครับ อันนี้เรื่องความรักนะครับสุขภาพนะครับสุขภาพและโชคลาภนะครับก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งเนื่องจากดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ภพมรณะก็ระวังการเจ็บป่วยนะครับโรคทุกโรคเลยที่ต้องระวังเนี่ยคือระบุไม่ได้เลยนะเพราะว่าชาวลัคนาราศีตุลในประเทศไทยน่าจะมีหลายคนแล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บของแต่ละคนก็อาจจะมีเฉพาะกันไปอันนี้ก็ฝากระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะครับอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็พยายามหมั่นดูแลตัวเองนะครับส่วนเรื่องโชคลาภนะครับราศีตุลเนี่ยอย่างวันที่1เนี่ยก็พอได้ลุ้นนะครับพอได้ลุ้นเลยนะครับเพราะว่าดาวโชคลาภเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ วันที่16นะครับก็ ข่าวดีก็คือยังพอได้ลุ้นอยู่นั่นแหละ <laughs> แต่จะมากจะน้อยยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันในคลิป โชคลาภที่ทำแยกไว้ให้กันแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดของราศีตุลในเดือนกรกฎาคม68ครับ